สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคิดว่าเราจะได้เงินดิจิตอลกันไหมคะ คนละ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างดิฉันเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับไหมคะ ดิฉันว่าได้ค่ะ แต่ว่า เงื่อนไขที่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นั้นน่ะนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่ง ก็คือจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ สอง เงินดิจิตอลตรงนี้หลังจากที่เราได้รับแล้วนะคะ ก็คือจะมีอายุการใช้งานแค่ หก เดือนนะคะ แล้วก็มีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็เงินดิจิตอลตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับนะคะ จะซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสินค้าอบายมุขนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้จ่ายเงินดิจิตอลตรงนี้ใน บริเวณรัศมี สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างดิฉันอยู่ที่มาเลเซียนะคะ ก็ต้องกลับไปไปซื้อแถวหาดใหญ่นะคะ เพราะว่าภูมิลำเนาอยู่หาดใหญ่นะคะ ระบบการจ่ายเนี่ยจะใช้ระบบบล็อกเชนนะคะในการจ่าย ซึ่ง จะสามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของไทม์ไลน์หรือระยะเวลานะคะว่าเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ประมาณการขั้นต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายจริงๆนะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราปีหน้านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ